ข่าวดีครม.ไฟเขียว แจกเงินบัตรคนจนเพิ่มในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ได้เฉพาะบัตรคนจนกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้เท่านั้น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลิปนี้นะคะทางช่องของเรานะคะก็จะมาย้ำเตือนนะคะ ให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่เป็นกลุ่มคนพิการนะคะ ซึ่งกลุ่มคนพิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรคนจนจำนวน 200 บาทนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็ได้เดินหน้าปรับเบี้ยคนพิการจาก 800 บาทต่อเดือนเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ แต่ว่าจะให้สิทธิเฉพาะเด็กพิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี แล้วก็ผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะ ซึ่งทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็ได้รายงานนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะคะ คนพิการก็จะได้รับเบี้ยคนพิการเพิ่มขึ้นจากเดิม 800 บาทต่อเดือนเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ เฉพาะคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะ แล้วก็คนพิการที่เป็นเด็กพิการนะคะ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ซึ่งคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะมีอยู่จำนวน 1,103,065 รายนะคะ ส่วนเด็กพิการที่มีอยู่ทั่วประเทศที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ก็จะมีอยู่จำนวน 126,032 รายนะคะ รวมแล้วนะคะก็จะมีอยู่จำนวนทั้งสิ้น 1,229,097 รายนะคะ ทั้งนี้นะคะการปรับเบี้ยดังกล่าวนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่าครองชีพต่างๆ ได้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ อีกทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระของคนพิการ และก็ช่วยยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดการจ่ายเบี้ยความพิการให้แก่คนพิการตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 กลุ่มดังนี้นะคะ 1 นะคะ อายุต่ำกว่า 18 ปีก็จะได้รับเบี้ยความพิการจากอปท.จำนวน 800 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็จะได้เพิ่มอีกจำนวน 200 บาท รวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 นะคะ กลุ่มที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการจากทางอปท.จำนวน 800 บาทต่อเดือนนะคะ และก็จะได้รับเงินเข้าบัตรคนจนอีกจำนวน 200 บาทนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะจำนวน 200 บาทที่จะเข้าให้ในบัตรคนจนนะคะ รวมแล้วก็จะเป็นได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 นะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการจากอปท.จำนวน 800 บาทต่อเดือนนะคะ และก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือนนะคะ ในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ กลุ่มผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าบัตรคนจนอีกจำนวน 200 บาทนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ